ปั้นพระพุทธรูป ปางปฐมบท หน้าตัก180เซ็น ส่วนสูง299เซ็น ที่วัดเกตวราราม บ้านสำโรงทาบ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ วิธีการปั้น ขึ้นรูปก่อน คำนวณ อัตราส่วน แล้วทำโครงสร้าง แล้วก็ปั้น ขั้นตอนต่อไปก็ปั้น ส่วนผสมก็มี3อย่าง ปูน 1 ปูน 2 ปูนกาว 3 ผง ปั้นสำหรับปั้นขาวๆเป็นสำหรับปั้นพระพุทธรูปหรือปั้นอะไรก็ได้ที่เป็นงานปั้น นายช่างใหญ่ นายฉลองชัย ชดาแก้ว ช่างชาวกูย ขอบคุณสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับ